เฮ้ย มันจะเชื่องนะตัวเนี้ย ตัวนี้ ปิดให้เขาเหมือนเดิมนะ มีไฟฉายใครมาไม่รู้ พี่ดูดิ ไฟฉายใครมาวะ เหมือนจะมีคนมานะ
ทำอะไร
ใครครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องกิจเคทีนะพี่ๆ ก็วันนี้ผมมาเพียงคนเดียวนะ ผมก็มายังท้ายหมู่บ้านพี่ ก็ผมอะได้ยินเสียงเหมือนกับมีลุงคนหนึ่งนะกับเด็กนะ แต่ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เหมือนกับเขาคุยกันนะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร ผมก็เดินมาดูนะ ก็โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ ว่าเสียงทั้งสองเสียงเนี่ยมันใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะ ไปกันครับ ตอนนี้ผมมาใกล้ยังจุดที่ผมได้ยินเสียงแล้วนะ ก็อยู่เพียงข้างหน้านู้นนะพี่ๆ เหมือนว่าจะมีเสียงกระดิ่งเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะ ข้างๆนี้ก็จะมีรั้วกั้นนะ อากาศโคตรเย็นเลยนะพี่ๆตอนเนี้ย คือถ้าตอนเช้านะพี่ๆ หมอกจะลงตรงน้ำนี่มองอะไรไม่เห็นเลยนะ กับตรงพื้นอะหรือรอบๆเรา มองอะไรไม่เห็นสักอย่างเลยนะ มันคือขาวไปหมดอะเพราะว่าหมอกเนี่ยมันขึ้นเยอะมากนะ ไม่ดูทางพี่ๆนี่หนาวหรือเปล่านะ มันจะเป็นพวกต้นหนามนะ ไม่ใช่ต้นหนามพี่ๆต้นไม้ไผ่หนามนะเนี่ย ไผ่ที่เป็นหนามนะหนามพวกนี้แทงเจ็บมากนะ ขยะเต็ม เหมือนจะเป็นคอกแพะหรือเปล่า พอเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนใช่นะพี่ๆ เป็นคอกแพะนะ มีกันหลายตัวเลยนะพี่ๆ เหมือนจะมีกระเป๋าอยู่ด้วย ฝั่งนั้นนี่ผมเห็นอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน มองไม่ค่อยชัดนะ นี่เหมือนจะเป็นคอกแพะเก่าแน่ๆเลย ผมคาดว่าอันนี้เขาสร้างมาใหม่นะ สมัยนี้ แต่อันเก่าที่เขาพังไปแล้ว มันจะมีเตียงนอนด้วยนะ เขาเอาเตียงนอนมาให้แพะด้วย ดูดิ เตียงนอนสีชมพูนั่นน่ะ โอ้ ติดขอบป่าเลยนะเนี่ย คือตรงเนี้ยไม่มีบ้านไม่มีใครอยู่เลยนะ มันติดขอบป่าเลยอะ หรือเป็นตีนภูเขาเลยก็ว่าได้นะพี่ๆ เพราะว่าถ้าเดินขึ้นไปก็เหมือนจะเป็นทางขึ้นภูเขาไปเลย ดูการสร้างของเขาดิพี่ๆ โอ๊ย มีเหล็ก เหล็กอันนี้ผมดูก่อนนะ มันจะไว้เปิดปิดประตูนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนดีกว่านะ ก็ยังไงก็ผมก็ขออนุญาตเข้าไปนะ เพราะว่าเจ้าของน่าจะไม่อยู่ แต่ว่าผมไม่ทำอะไรแน่นอนนะ มีหินอยู่ด้านล่างนะ หินก้อนใหญ่นะ ว่าไงหนู แพะเต็มเลยนะ ไม่รู้ว่ากี่ตัวในเนี้ย แต่ผมดูแล้วเนี่ย น่าจะ 20 ขึ้นนะ ดูตัวนี้ดิ มันมาตามไฟฉายนะ ผมจะลองจับมันดูนะ มันจะหนีผมหรือเปล่า เฮ้ย มันจะเชื่องนะตัวเนี้ย ตัวนี้ ดูตัวนี้ดิ เข้ามาหาผมเลยนะ ลงมาหาผมเลย ผมดูกระเป๋าด้านบนก่อนนะ ว่ามีของอะไร ผมจะไม่พยายามยุ่งเกินไปนะพี่ๆ แค่ดูอย่างเดียว ดูตัวสองตัวนี้ตามผมไม่หยุดเลยนะ เหมือนมันอยากจะออกกล้องนะพี่ๆ ดูดิ นะ เวลาผมเดินมันจะตามผมมา มันมีสายแดงๆอะไรนะ น่าจะเป็นพวกยานะ เท่าที่ดู ยาสำหรับให้แพะกินหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะพวกเนี้ย กระเป๋า เป็นพวกเชือกนะ น่าจะเป็นอุปกรณ์ของเขา ดูดิพี่ ตัวนี้ยังตามมาไม่หยุดเลยนะ สองตัวนี้ มีอะไร มันพยายามดมกลิ่นผมเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราออกกันดีกว่านะ เดี๋ยวแพะเขาจะออก เฮ้ย ไป แพะเขาหลุดอีกนะ ตัวเนี้ยมันจะตามผมตลอดเลยนะพี่ๆ ดูดิ ผมจะออกไปแล้วมันยังตามผมมาเลย เราปิดประตูให้เขาเหมือนเดิมนะ ปิดให้เขาเหมือนเดิมนะ มีไฟฉายใครมาไม่รู้ พี่ดูดิ ไฟฉายใครมาวะ เหมือนจะมีคนมานะ
ทำอะไร
ใครครับ นี่ใครครับ
ข้าเป็นคนผ่านแถวนี้
ลุงมาทำอะไรครับ
ข้ามาดูแพะ
อ๋อ อันนี้แพะลุงเหรอ
ใช่
แล้วคนนั้นลูกลุงใช่ไหม
ลูกลุง แล้วมาทำอะไรตรงนี้
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง ก็เลยเดินมาดูครับ
ได้เหรอ
แล้วลุงมาทำอะไรแพะ
มาดูแพะ
ดูอะไร
ให้มันกินบ้าง
ฮะ
มาดูแพะว่าครบไหม
อ๋อ เขามาดูแพะว่าครบไหมนะพี่ๆ โอเคครับ
แล้วมากับใคร
ผมมาคนเดียวครับ
ไม่กลัวบ้างหรือ มาคนเดียวอะ
ไม่ไง เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงก็เลยเดินมาดู
ไม่ใช่ ลุงมาคนเดียวไม่กลัวบ้างหรือ
ก็กลัวๆ ครับ
ในป่ามันมีอะไรเยอะแยะ
แล้วลุงสร้างคอกแพะในป่าเลยล่ะ
ใช่ ข้างๆ ป่าดิ
ครับ งั้นลุงไปเลยครับ
ข้ายังไม่ไปหรอก ข้าต้องมาดูแพะอีก
งั้นลุงเข้าไปดูแพะก่อนเลยครับ
ได้
เดี๋ยวผมก็จะกลับละ ลูกชายลุงอายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
7อยู่เลย7หรือ6ก็แล้วข้าไม่รู้หรอก ประมาณ6ก็มั้ง
ไม่หนาวเหรอลุงไม่ใส่เสื้อเนี่ย
หนาวนิดๆแต่ข้าให้ลูกใส่เสื้อกันหนาว
ขนาดผมยังใส่เสื้อกันหนาวเลยเนี่ย
ถือไว้ลูก
ไอ้หนูอายุกี่ขวบแล้ว
6
6แล้ว
7
7เหรอ แพะลุงมีทั้งหมดกี่ตัวครับ
25
25ผมว่านะ ว่าต้อง20ขึ้นเลยจำนวนแพะบานเนี่ย ดูเหมือนเขากำลังจะนับแพะนะพี่ๆ ไอ้หนูไอ้นั้นเป็นพ่อหรือว่าเป็นปู่เนี่ย ที่มาด้วย ปู่เหรอ
ครบ
เขาจะบอกครบนะ เป็นไรลุงถึงต้องมานับแพ้ครับ
ข้ามันต้องมาระวัง เพราะว่า ตัวอะไรไม่รู้มันเข้ามากินแพะ
อ๋อ น่าจะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานป่ะ
ข้าก็ไม่รู้ มันอยู่ดำๆเลย ตัวดำหมดเลยข้าก็ไม่รู้ ข้าก็ต้องมาดูแหละ แพะตอนแรกข้ามีเยอะแต่มันเริ่มน้อยเพราะมันโดนตัวอะไรมากินไม่รู้ จับไว้ลูก
อย่างนี้นี่เองนะพี่ๆ
ทำอะไร ไปแล้ว
โอเคครับงั้นเรานั่งคุยกันก่อนดีไหมครับลุง
ได้ นั่งลง ลุงมานั่งนี่นะ
ผมนั่งตรงนี้แล้วกันนะ โอ้ ให้ลุงเดินมาไกลไหมครับมาถึงเนี่ย
ก็ไม่ไกลมากอยู่ท้ายซอย ท้ายซอยหมู่บ้านอ่ะ
บ้านลุงกับที่นี่นี่น่าจะห่างน่าดูเลยเพราะ
ห่างมากเลย
แถวนี้มันไม่มีบ้านเลยไงเพราะว่าถ้า
ใช่คือ
ต้องมากับ รถถ้าจะมาถึงที่เนี่ย
ข้าไม่มีรถละข้ามีแต่ควายมา
อ๋อลุงเลี้ยงควายด้วย
ใช่ ข้าขับ ลุงขับรถไม่เป็น
อืม อย่างนี้นี่เองนะ ดี ข้างหลัง นั้นนี่เป็นข้าวแพนเก่าใช่ไหมลุง
ใช่ลุงทำใหม่แล้ว
อ๋อ
ข้าลุงทำให้แน่นขึ้น ทำให้ปิด ที่มีรูให้สนิท เพื่อให้ตัว อยู่ในป่าเข้ามากินแผลไม่ได้
อืม
เวลามันกินแล้วมันก็วางไว้ตรงนี้แหละข้าก็ต้องไปทิ้งตลอดเลย
อ๋อครับงั้นเรากลับกันดีกว่านะลุงเพราะหนาวละ ไปเดี๋ยวผมไปด้วยครึ่งทาง เราน่าจะแยกทางกันข้างหน้านู่นนะ เพราะว่า
ลุงยำน้ำกันเลยนะ
ผมจะต้องเดินไปอีกทางหนึ่งเลย ป่าแบบนี้ลึกนะพี่ๆ เขาเลี้ยง เขาสร้างเขาแพนี่ป่าลึกมาก ท่อนไม้เนี่ยหักน่าจะหัก ดูแล้วเพราะเถาวัลย์ขึ้นอะไรเต็มไปหมดเลย ลุงเลี้ยงได้กี่ปีแล้วครับ
ได้ประมาณ1 ปีกว่า
1 ปีกว่าๆนะพี่
ข้าก็ลุงใช้ไม่ค่อยไหว
ๆอืม
ลูกเล่นเลยนะ
ครับลุงงั้นเราแยกทางกันตรงนี้นะผมไปอีกทางหนึ่งละ
โอเค โชคดีนะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราก็ เดินทางออกจาก จุดแถวนี้กันดีกว่านะเพราะว่า หนาวยิ่งหนาวก็ยิ่งมืดนะพี่ๆมีสาหร่ายน้ำเต็มหมดเลย ครับงั้นก็ ขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะรีบเดินทางไปละ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับ